สวัสดีค่ะเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กสิพามาเก็บผักกระถินสวีเดนค่ะ ชื่อว่าเยิกแอดเด้อภาษาสวีเดนเยิกแอด มันขึ้นอยู่กับหญ้าดอกค่ะ ขึ้นปนอยู่กับหญ้า เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยว่ามันลักษณะมันเป็นแบบใดจ้ะ แล้วเล็กก็สิพาไปเก็บหอยนางรมต่อ ไปทะเลนำมื้อนี้
นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้อง ต้นผักกระถินสวีเดนชื่อว่าเยิกแอด นี่เด้อต้นมันสิต่ำๆซ้ำนี่แหละค่ะ คืบเดียวเห็นบ่เนี่ยกินได้แท้แน่นอน100%มีในหนังสือสวีเดนค่ะ ไปอ่านมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เล็กก็กินมาหลายปีแล้วนำเห็นบ่นี่ค่ะ ใบมันจะเป็นจั่งซี้นี่ค่ะ ดอกมันจะเป็นจั่งซี้นี่นี่เห็นบ่นี่ค่ะ เล็กก็กินมาได้หลายปีแต่มาอยู่สวีเดนแล้วค่ะ มีคนพวกแม่ยงแม่ย่าเพิ่นบอกมาก็เลยกินนี่จ้ะสมัยก่อนคนสวีเดนเขาก็กินคือกัน มันมีน้ำตาลหลายเด้อค่ะ ผู้ใดเป็นเบาหวานก็อย่ากินหลายเด้อน้ำตาลมันหลาย มันหวานค่ะตัวนี้ นี่ค่ะ มันสิเกิดอยู่นำหญ้าโลดนี่เห็นบ่มันเกิดอยู่นำหญ้าพี่น้องงามๆพี่น้องเบิ่งแหน่พี่น้อง งามคักวางนี้อุ้ย สวยกระตาแล้ว สวยงาม
จ้ะได้ผักแล้ว เล็กก็สิไปเก็บหอยนางรมต่อค่ะ ไปเบิ่งวิวทะเลกัน นี่จ้ะพี่น้อง เล็กมาฮอดทะเลแล้ว เก็บผักกระถินแล้วแล้ว ก็เลยมาหาหอยนางรมค่ะ เบิ่งบรรยากาศเบิ่งวิวไปนำขณะนี้เวลา2 ทุ่มสวีเดนเด้อค่ะ2 ทุ่มยังแจ้งอยู่พี่น้อง เล็กสิมาเก็บหอยนางรมไปกิน กับผักกระถินจ้ะ ไปเบิ่งกันเลย เบิ่งวิวนำงามๆ
นี่จ้ะ มันเกาะอยู่นำหิน โว้ย ก้อนหินพี่น้อง เล็กเห็นขาวๆ เล็กนึกว่าบักหอย ก้อนหิน <laughs> อยากหัวจะขวางเด้ <laughs> เห็นก้อนหินนึกว่าหอยนางรม <laughs> นี่มันเกาะอยู่เต็มอยู่พี่ค่ะ ต้องเอาน้ำมาจิ้มเอาพี่น้อง นี่ก็มีแน่ ออกมาแล้ว นี่พี่น้อง หน่วยบักหอย ได้หลายเติบ ได้พอกินละค่ะ เก็บเอาน้อยๆ หน่วยมัน บักหอยมันหน่วยใหญ่แท้ นี่ ใหญ่ๆ หอยนางรม มาสิกินได้ หน่วยใหญ่ปานนี้ สิบ่ได้ปาดเคิ่งเอาซะบ่ สิอ้าปากกว้างส่ำใดล่ะพี่น้อง กินเบิดหน่วย หน่วยใหญ่คัก เบิ่งมันเป็นแฝดกันพี่น้อง <laughs> มันเป็นแฝดกัน
นี่ล่ะจ้ะ หอยมีแต่หน่วยใหญ่ๆ คลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามรับชมคลิปเด้อค่ะ